ก็เรียกได้ว่าเป็นคำถามยอดฮิตเลยสำหรับผู้ที่ใช้กระบะว่ารถที่ใช้อยู่เนี่ยจะไปยกสูงดีไหมจะไปเสริมแหนบดีไหมหรือว่าจะไปทำเพลาลอยดีคลิปนี้จะบอกว่าแต่ละอย่างมีข้อดีและข้อเสียอย่างไร รถกระบะเดิมๆที่มาจากโรงงานปกติแล้วจะบรรทุกได้ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ตันเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปหรือคนที่เปลี่ยนรถบ่อยๆเพราะรถเดิมๆเมื่อนำไปขายต่อจะได้ราคาที่ค่อนข้างดี กระบะโหลดเตี้ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสวยงามในการใช้งานและความสะดวกสบายในการขึ้นลงเพราะความสูงของตัวรถเกือบจะเท่ากับรถเก๋งแต่สิ่งที่ต้องแลกมาคือคุณสมบัติในการบรรทุกของที่จะลดลงไปมากกว่าครึ่งกระบะยกสูงหรือเสริมแหนบคือกระบะที่มีการเสริมแหนบเข้าไปจากแหนบมาตรฐานทำให้ตัวรถสูงขึ้นสามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้นจากเดิม หนึ่งจุดห้า ตันเป็น สองจุดห้า ถึง สาม ตันแต่สิ่งที่ต้องแลกมาคือความนุ่มนวลของช่วงล่างรถเพราะตัวรถสูงขึ้นแต่ระยะการยืดจะน้อยลงทำให้ช่วงล่างจะแข็งขึ้นเล็กน้อยส่วนกระบะเพลาลอยมีการใช้งานแบบเดียวกับกระบะยกสูงหรือเสริมแหนบแต่จะค่อนข้างดีกว่าเนื่องจากเป็นการอัปเกรดระบบช่วงล่างทั้งหมดทำให้ตัวรถมีความนิ่มนวลมากกว่าและสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง ห้า ตันเป็นยังไงบ้างครับกับข้อมูลที่ได้ในวันนี้ถ้าสนใจรถกระบะมือสองคุณภาพดีทักแชทหรือคลิกลิงก์ในคอมเมนต์พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษเครดิตดีฟรีดาวน์โปรช่วยผ่อนหนึ่งปีพร้อมดอกเบี้ยอัตราพิเศษและบริการรถช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกหนึ่งปีผมเนตต้ารถดีเดย์กระบะมือสองเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี